สวัสดี FC และท่านผู้ชมค่ะ เจอกันกับแอดมินเจซีค่ะมื้อนี้วันอาทิตย์ที่ 22 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2569 ค่ะท่านผู้ชม เป็นจังใดแน่เนาะค่ะท่านผู้ชม วันศุกร์เนาะค่ะ แนวทางลาวพัฒนา แตก3โตอีกแล้ว มี FC ถูกตรงพร้อมเพราะว่าเป็นเลขเบิ้ลเนาะค่ะ แอดมินให้559เนาะค่ะ ผลรางวัลออก955 2ตัวบนก็ถูกตรงเนาะค่ะ เพราะว่าหลัก10 5หลักหน่วย5นี่ค่ะ มาตัวรองเนาะค่ะแอดมินเป็นเน้นให้นี่ค่ะ9กับ79ไปเน้น แต่ว่าออกตัวรองค่ะนี่ออก559กับมี FC ถูกกะยินดีกับ FC ที่ถูกรางวัลเนาะค่ะ3ตัวตรงก็มีค่ะ เพราะว่าเพิ่นไปซื้อ3กลับเนาะค่ะเราก็ถูก2ตัวตรงกันหลายค่ะท่านผู้ชมก็ยินดีนำ FC เนาะค่ะ แตกมา3งวดติดแล้ว3ตัวเนาะค่ะโอ้ยสูตรนี้ดีจริงๆเนาะค่ะท่านผู้ชมให้ FC ถูกรางวัลไปดูงวดก่อนๆก่อนเนาะค่ะก่อนจะไปดูนี่ เพื่อว่า FC ท่านใดเข้ามาใหม่ว่าถูกแบบใดเนาะค่ะนี่ถูกตั้งแต่วันที่13กุมภาพันธ์ค่ะ ให้64 68 69 66งวดนี้ถูกบนถูกล่างเนาะค่ะพอผลรางวัลเพิ่นออก96668นี่ถูก4ตัวโต๊ดค่ะถ้าคิดเป็น4ตัวเนาะค่ะถูก4ตัวโต๊ดถ้าจับ3ตัวก็ถูกเล่น3หางก็จะถูกตรงค่ะท่านผู้ชมเล่น668เนาะค่ะนี่668นี่หลักร้อย6หลัก16หลักหน่วย8เนี่ย668เอานี่คืองวดแรกงวดก้อนนั่นก็เคยถูกแตก3ตัวแต่ว่าแอดมินบ่ได้เก็บไว้เนาะค่ะถือว่าแตก3ตัว3งวดงวดวันที่16ค่ะดูวันนี้วันที่18วันที่16ค่ะท่านผู้ชมเป็นที่น่าเสียดายเนาะค่ะผลรางวัลออก4943702แต่ว่าเสียดายหยังค่ะท่านผู้ชมไปออกลาว3ตัวตรงเนาะค่ะหลักร้อย5นี่หลักร้อย5หลัก16แล้วก็หลักหน่วย3 5 6 3ไปออกลาวเนาะค่ะเนี่ย 563 ไปออกเลขไทยค่ะ บ่แม่นออกเลขลาว ให้ลาวไปออกไทยค่ะท่านผู้ชมเป็นที่น่าเสียดายเนาะค่ะ ไปออกเลขไทย3ตัวตรงเลยเนาะค่ะ563งวดวันที่16กุมภา มาวันที่18ค่ะท่านผู้ชม ถูกโต๊ดเนาะค่ะเนี่ย เด่นหลักร้อย9หลัก10 0หลักหน่วย2เน้นหลักหน่วยไปที่เลข2ค่ะแต่ว่า2เพิ่นไปอยู่หลักร้อยเนาะค่ะออก209นี่ให้902เนาะค่ะนี่2ตัว2ตัวบ่ถูกค่ะแต่ว่าแตก3ตัวเนาะค่ะ3ตัวโต๊ด มางวดวันศุกร์นี่ล่ะค่ะ ก็ ถือว่าถูก3ตัวเนาะค่ะนี่ แอดมิน แต่แอดมินบ่ได้เน้นให้ค่ะท่านผู้ชมแต่ก็มี FC บอกแนวทางแอดมินก็บอกแนวทางแอดมินชอบมาตัวรองเนาะค่ะก็มาตัวรองจริงๆค่ะท่านผู้ชมค่ะสำหรับมื้อนี้เนาะค่ะแอดมินก็คำนวณให้แล้วค่ะท่านผู้ชม ไปดูหลักพันก่อนเนาะค่ะ หลักพันชน19สูตรค่ะ จะมี FC ว่า บ่หมดเนาะค่ะอาจจะบ่หมดค่ะท่านผู้ชมเพราะว่า เดี๋ยวแอดมินจะ อธิบายเนาะค่ะหลักพันชน7สูตร ที่เลข0ค่ะเลข0หลักพันชน7สูตรเนาะค่ะ1ชน9 2ชน15 3ชน10แล้วก็4ชน14 5ชน11 6ชน9 7ชน12 8ชน13 9ชน12ค่ะ12สูตรแต่ว่าแอดมินจะเอาเด่นไปที่เลข2เนาะค่ะเพราะว่าชนทั้งหมด15สูตรค่ะ หลักร้อยเนาะค่ะเลข0ชน13สูตรเลข1ชน11เลข2ชน13เลข3ชน16เลข4ชน14เลข5ชน9เลข6ชน9เลข7ชน12เลข8ชน8เลข9ชน11สูตร แอดมินเลย สรุปให้หลักพัน ชนเด่นไปที่เลข2เนาะค่ะหลักร้อยชนเด่นไปที่เลข3ค่ะ เด่นไปที่เลข3สำหรับ2หลักนี้เนาะค่ะเพื่อว่ามี FC ท่านใดชอบชุดค่ะท่านผู้ชม ไปดูเนาะค่ะ เด่น เด่นหลัก10และ เด่นหลักหน่วยค่ะ ชน19สูตรเท่ากันเนาะค่ะท่านผู้ชม แอดมินขยับกล้องนิดนึงจะมี FC บอกว่า ดูไม่หมดเนาะค่ะเดี๋ยวขอขยับกล้องนิดนึงค่ะท่านผู้ชมเอา ค่ะกล้องขึ้นนิดนึง นี่ ได้แล้วค่ะดูน่าจะหมดแล้วทีนี้ เอา ปรับให้ เด่นหลัก10ค่ะ19สูตรเนาะค่ะ หลัก10คือแถวบนเนี่ยค่ะหลัก10เนาะค่ะ0ชน14สูตร1ชน11 2ชน14 3ชน15 4ชน19 5ชน13 6ชน11 7ชน15 8ชน10 9ชน2สูตร12สูตร กะเด่นไปที่เลข3เนาะค่ะชน15สูตรแล้วก็เลข7ชน15สูตรสำหรับหลัก10ค่ะชน2ตัวเนาะค่ะเด่นไป2ตัว ที่เลข3กับเลข7ค่ะนี่เด่นหลัก10เนาะค่ะ เด่นไปที่เลข3กับเลข7ไปดูเด่นหลักหน่วยเนาะค่ะ เด่นหลักหน่วยเลข0ชน10สูตรเลข1ชน9เลข2ชน12เลข3ชน12เลข4ชน11เลข5ชน10เลข6ชน12เลข7ชน15 8ชน15 9ชน15เด่นหลักหน่วยได้3ตัวค่ะ เด่นไปที่789เด่นไปที่789ค่ะท่านผู้ชม ค่ะ แล้วแอดมินมีสูตรตัดเนาะค่ะสูตรตัดเด่นหลัก10ก็จะเน้นให้คือเก่าแหละค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าท่านผู้ชม แอดมินเนาะค่ะมีทำสบู่แบรนด์เจ้าของนี่แหละค่ะท่านผู้ชมทำมาแล้วนี่ก็คือ pre-order ค่ะท่านผู้ชม รับแค่100บ้านเท่านั้นเนาะค่ะ100 pre-order ค่ะแอดมินบ่ทันได้ทำแพ็กเกจแล้วก็ ทำกล่องเนาะค่ะเพราะว่าค่าใช้จ่ายมันสูงค่ะ หานี่ก่อนค่ะ หาทุนก่อนเนาะค่ะซอยอุดหนุนแอดมินแหน่เด้อค่ะสบู่ส้มเนาะค่ะ ทำจาก เปลือกส้มแมนดารินแล้วก็มีคอลลาเจนใช้ได้ทั้งผิวกายผิวหน้าค่ะ ท่านผู้ชมเคยเห็นนั่น สบู่ส้มตามเซเว่นตามในห้างใหญ่ๆกลิ่นเดียวกันเลยค่ะหอม หอมฟองเยอะ ทำความสะอาดร่างกายค่ะ 80 กรัมค่ะ ขนาด 80 กรัม แต่แอดมินจะขายเป็นแพ็คเนาะค่ะ แพ็คหนึ่งคือ 1 โหลค่ะ 1 โหลปกติราคา 199 บาท แต่ว่าแอดมินจะมีโปรโมชั่นเนาะค่ะ ให้ในราคา 159 บาทส่งฟรีค่ะท่านผู้ชมค่ะ ราคาส่งฟรีเนาะค่ะ 12 ก้อนค่ะ เพราะว่าท่านผู้ชมอาจจะใส่สบู่อยู่แล้วเนาะค่ะ เอาพอเอาสบู่มาใส่หน้าจอคือเปลี่ยนไปเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ ถ้านั่นก็ซอยอุดหนุนสบู่แอดมินเด้อค่ะท่านผู้ชม เพื่อว่าจะมีรายได้เนาะค่ะ เพราะว่ารายได้จากช่อง YouTube จาก Facebook ค่ะท่านผู้ชม บอกจริงๆเนาะค่ะ รายได้ไม่พอกับรายจ่ายค่ะ เพราะว่าแอดมินบ่มีรายได้อื่นเนาะค่ะ ถ้าบ่ซั้นแอดมินก็ต้องเลิกไปหาทำงาน ไปอาจจะไปขายของเนาะค่ะแอดมินแต่ก่อนก็ไปขายก๋วยเตี๋ยว ขายข้าวมันไก่ แต่ว่าท่านผู้ชม ขายก็ขายดีอยู่ค่ะ แต่ว่าบางมื้อก็ดี บางมื้อก็บ่ดีนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม เอาก็หารายได้ไปเสริมไปค่ะ ไปดูเด่นหลักสิบเนาะค่ะ เด่นหลักสิบค่ะ ตัวตัดเนาะค่ะ สูตรนี่ใช้หลักพันบวกหลักร้อยบวกหลักหน่วยค่ะ เดินมาตั้งแต่ออก509เนาะค่ะนี่469 668 702 209 955งวดนี้เนาะค่ะ ไปชนเด่นหลักสิบหลักสิบเฮาได้เลข3กับเลข7ไปชนที่เลข3ค่ะท่านผู้ชม แอดมินจะสรุปให้เนาะค่ะ สรุปแนวทาง วันจันทร์ค่ะท่านผู้ชม ลาวพัฒนาเนาะค่ะ เด่นหลักพันไปที่เลข2ตัวเดียวค่ะ หลักร้อยเลข3เนาะค่ะ งวดว่างหันเสียดายค่ะ หลักพันผิดไปแต้มหนึ่งเนาะค่ะ ได้เลข0ค่ะ ออกไปที่เลข1งวดนี้เด่นไปที่เลข2ค่ะ จะมาบอเนาะค่ะ หลักร้อยก็เน้นไปเลข3ตัวเดียว หลัก10ชนที่เลข3กับเลข7แอดมินไปเด่นให้เลข3ค่ะ จากสูตรตัดนั่นเนาะค่ะ เด่นไปที่เลข3ค่ะ ขอให้สูตรเพิ่นเดินดีเดินต่อเนาะค่ะ เด่นหลักหน่วยไปที่7 8 9แต่ว่า กันเด่นไปทอกันล่ะค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าแอดมินไปเน้น9เพราะว่าตามสไตล์แอดมินแหละแต่ว่า8ก็สวยค่ะนี่ล่ะ แต่ว่าอัน จับคู่2ตัวนี่ก็37 38 39กัน3หางหนึ่งค่ะท่านผู้ชมนี่เด่นไปที่เลข3นี่37 38 39แอดมินมัก38เด้อ แต่อันนี้ตามสูตรเนาะค่ะแอดมินมักตัวรองค่ะเอา38จับหลัก7น้ำค่ะท่านผู้ชมตัวรองเนาะค่ะ77 78 79 3ตัวแอดมินขอจับแค่หลัก3เนาะค่ะหลัก7ถ้าท่านผู้ชมชอบก็ไปจับได้เนาะค่ะ3ตัว339 338 337นี่ล่ะ4ตัวแอดมินก็ให้คู่เดียวเนาะค่ะ3339หรือจะ3338ก็สวยค่ะท่านผู้ชม พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะจับเองก็ได้ค่ะท่านผู้ชมในนี่เนาะค่ะอาจจะถูกรางวัลอาจสูตรอาจจะเดินดีเดินต่ออีกก็ได้งวดวันจันทร์ค่ะท่านผู้ชม ค่ะ สุดท้ายนี้เนาะค่ะแอดมินก็ ขอให้ FC ทุกท่านโชคดีมีโชคถูกรางวัลหลักแสนหลักล้านเด้อค่ะท่านผู้ชมคลิปต่อไปเนาะค่ะแอดมินจะลงเด่นหลักสิบรัฐบาลไทยแอดมินก็ คิดว่า ใส่ตัวนี้ล่ะค่ะท่านผู้ชม เด่นหลักสิบเนาะค่ะรัฐบาลไทยค่ะสำหรับคลิปนี้ขอให้โชคดีมีโชคสวัสดีค่ะ